สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับที่เสียบยากันยุง ผู้ชมรู้ไหมครับว่า ทำไมถึงก็มีหลายแฉกนะครับเนี่ยตรงนี้1แฉก2แฉก3แฉกตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงาน ของมันนะครับ เนี่ยยากันยุง ถ้าสมมุติว่าเราแกะมาจาก อันนี้นะครับ แล้วเราได้มาเป็นแบบนี้อันนี้เราก็เอามาใส่ด้านบนนี้นะครับ นี่ ใส่ด้านบนแต่ถ้าว่าสมมุติว่าถ้าเราดึงมาจากแกะมาจากเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันหักหัวนี้นะครับเนี่ย นี่ หักแบบเนี้ยเราจะทำไงครับเนี่ย ถ้าจะมาใส่ด้านบนนี้มันก็จะใหญ่ไปมันก็จะล้มนะครับ ถ้าใส่แบบนี้หัวไม่มีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไม่ได้ นี่ครับ เขาจะใส่ด้านข้างนี้นะครับเนี่ย นี่ ด้านข้างนี้เลยเราก็กดเข้าไป นี่นะครับ นี่ครับเนี่ย ถ้าเป็นหัวหักหัวแบบนี้หักก็จะใส่ด้านนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าทำมันเหลือน้อยสมมติว่าเกิดว่าเราจุดไปแล้วจนมันเหลือน้อยเหลือน้อยเนี่ยสมมติเหลือแค่นี้ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็เอามาฝากผู้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ